สบายดีสบายดีเด้อหมดทุกคนชุมเจ้ามาติดตามดูว่าข่อยหาพี่สังเดี๋ยวนี้ฮะพากันแงนหาแถวต้นหมอกต้นไม้อยู่นี่
ก็ม่วงน้อยเท่านี้ได้ซะน้อยก็ม่วงครับ
เออมีอยู่ต้นมะม่วงพากันเลาะหาหมดเด้อชุมเจ้าเด้อ หลังจากอะนะเฮาไปตึกปลาอยู่หน้าได้ปลา
น้อยน้อยอ่ะ
หลายๆโตได้ปลานำใหญ่แล้วเฮาก็เอามาซอยสิพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อชุมเจ้า
เปื้อนเด้อเปื้อนเด้อ
สังเกตเบิ่งนี่หลังจากเฮาได้ปลาเหี่ยมฮอดเฮาก็มาซอยเฮ็ดแบบนี้เฮาสิไปหาหมดแดงชุมเจ้าไปหาเบิ่งหมดแดงอยู่ปลายไม้พวก อันนี้ต้นมะม่วงนะสุเจ้าต้นมะม่วงสามฤดู คอยปลูกวังสามสี่ปีหลังนี่มันใหญ่แล้วแต่ว่าได้กินปีละหาหกหน่วยสุเจ้าเอ้ย พากันเลาะหาหางหมดแดงสุเจ้าอ้อมเฮือนนี่ภูเก็ต
นี่นี่
ใส่
ห้างน้อยๆนี่
ไม่ใส่หางหมด หางนก
นี่นะห้างน้อยๆนะห้างนี่นะ
เออมีบ่แหละ
จากแล้วมันน้อยกระดอ
มีบ่แม่
มีกันน้อยกระดอ
อันนี้เนื้อปลาเด้อสุเจ้าเด้อ
เออเอานี่นี่
เนื้อปลาเฮาซอยเยี่ยมห้อยเลย มีบ่เออตัวนี้คือสิมีอยู่ แวะ
โอ้ย
<laughs> บ่มีสุเจ้า พูนพูนเกตต้นมังมีไอ้บ้านพูนต้นมะม่วงไอ้บ้านพุ่น ไปไปไปรอไอ้พุ่นฝากทางพุ่น
โอ้ไปหรอบ่
ไปไปคุณเจ้าผู้ผู้ผู้ไปหาหล่อเบิ่งอยู่ทางต้นดินเพิ่นผู้จุเจ้าคือสิมี บ่ได้มีได้นี่ค่ะต้นใหญ่ซื่อๆต้นมะม่วงอันนี้ใหญ่ซื่อๆค่ะบ่ได้มี อยู่ต้นกระโดนนะฮะมาแหละ บ่มีบ่ เออ ไปไปเฮาสิไปหล่อเบิ่งฝากทางผู้จุเจ้าฝากทางดินเขาได้ ฝากทางดินเขาไปหาเบิ่งมดแดงนำกันทุกเจ้า ป้าพี่น้องอันนี้ต้นกระท้อนเห็นบ่ดอกกระท้อนนี่โอ้ยสิได้กินแล้วสุเจ้ากระท้อนหวานได้นี่ อันนี้อยู่นอกนะสุเจ้าอยู่นอกหัวเด้อนี่เด้อทางโรงพยาบาลนี่มะม่วงบ่เป็นเลย
เขาสิเอาได้นี่นะ
ฮะ
นี่นะเขาสิกินได้นี่เอาให้ลูกให้หลานกิน
ใครโดด
พูนเกตภาคทางพูน
นั่น ผักทางไม่ใช
ไปไป่รอเบิ่ง
อุ้ยขับมืดมืดตายเลยค่ะ
ไปรอเบิ่งห้างหมดสุมเจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ป้ากงเตอเขาก็เห็นสูงแต่เขต เขาจะเบิ่งเห็นมั้มีอยู่บ่ห้างหมดนี่เนาะ ว้าสุมเจ้า
มีเงินเด้
หมักมี่
นี่แหละ
หมักมี่จะขึ้นเบิ่งผู้เป็นแต่ยอดผู้ลงมา
เดี๋ยวไปซื้อขนมมา
อ๋อหมักมี่นะฮะเป็นแต่ยอดผู้ลงมาสุมเจ้าเอ้ยเห็นบ่
ไปไปแม่
อ๋อหมักมี่
ไป ใส่
มาเบิ่งห้างหมดลูกมีบ่ล่ะ
มันไม่หาของไม่เห็น
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดของเพิ่นลูก ไปไปหาห้างหมดมีบ่เกต อย่าเฮ็ดหมดเด้อสุมเจ้าดีเด้อบ่ได้แม่นมาเฮ็ดหยังไดบ่ได้มาเอาหมองหมอกหมองม่วงเพิ่นเด้อ
น้ำปั่น
มาหางหมดไปลูกไปบ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ดของเพิ่นลูก
แม่ไม่น้ำปั่นแล้วแม่
เออจะทิ่มเลย บ่มีซ้ำติเกต
แม่อยากไปซื้อขนม
ใส่ บ่บ่ ใส่บังนาวแล้วบัดนี้ ว้ามักมีเพิ่นงามเลยสุมเจ้าเอ้ย มักมีเพิ่นเด้อนี่เด้อแม่นมักมีเฮา เออบ่มีเนาะหางหมดตะกี้คือว่ามีวะ ติบน้อยลอยลาทูญาละบ่สบายดี
แม่ไปเงินมาใหม่
โดยเอาเมียนลูกเอาเมียนเป็นอย่างใส่ถุงเมียน
เอาไปซื้อกระแลม
หลังจากเฮาไปเลาะหามานะหมดแดงมันก็บ่มีสุมเจ้าก็เลยเอามักนาวมานี่ใส่มักนาวเอา มันสิได้กินอันนี้ฮะ
เอาก็ยังว่าซอยสด
<coughs> ซอยสดสุมเจ้าพอแต่เกิดข้อยก็บ่เคยกินเคยกินอยู่ก้อยนี่
แบบใดว่าซอยสด
เอาก็คั่นแบบนี้แล้วเราก็เอาน้ำมันไปต้มแล้วเรามาลวกให้มันมีน้ำซื่อๆก็คือกันใส่ข้าวคั่วหัวหอมคือกันนี่
แล้วข้อยก็บ่เคยกิน อันนี้เขาใส่มักนาวเด้อถึงเจ้าเด้อ
เออ
อืม
ขออนุญาตเด้อ
อย่าว่าเฮ็ดแบบนี้เลยแล้วก็มาอันนั้น
คั้นโลดบ่ต้องอันนั้น
นั่นแหละก็คั่นให้มันหมาดนี่แหละเนาะ ให้มันมีส้มมานะน้ำก็ต้องให้มันมีส้ม
แบบสมมันตัดขาเสื้อนะ ตัดเนื้อให้มันเนื้อแบบสมาร์ทสมาร์ทใหม่เด้อ
พริกนะยิง
มือกับ
นัวอยู่บ่ชิมแล้ว
เออ เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย
เห็ดกินเองเจ้าเอ้ย
บ่ต้องใส่ถุงมือดอก
ปลากะเฮาเอามาแต่หนองเฮาเองต่างแต่เฮาซื้อบางหนองบางนาวหั่นแล้วเพราะว่าช่วงนี้มะกอกก็บ่มีเลยนะหมด
เบิด
ไปหาเลาะก็บ่เห็น แค่มีมะกอกนี่ใส่มะกอกก็ได้ชุมเจ้า ขอแต่เป็นส้มมานะ
เอาแล้วไผบาทนี่ไผบาทนี่เบิ่ง
อันนี้เขาใส่มะนาวเอา
เออ สิได้ตีพุ่นแหละ ยังลง
มิ้นยืมมาถั่วที่ปั่นน้ำมันไปใส่หม้อ เอาไว้
ไปไปโรงเรียนอะไร
หลังจากเขาใส่มะนาวแล้วก็เขาก็สิคั่นเอามันนี้ได้ชุมเจ้าคั่นเอาน้ำมัน เห็นบ่มันคือแหละ
เรื่องกระยามันหน่อยหนึ่งนะ
<laughs> มือแหละมันจักหรือปลาแหละ
ว้าวมือกับซอย
ขี้เล็ก
ขี้มือกันบ่จัก
ปลากันจนว่า
เอ้าขึ้นไปขึ้นมาเนาะเจ้ามันแหล่ย้อนหยังวะเนื้อปลาก็
ฮะ
สีมันแหละเอ้ยไปซอย
ขาวๆ แต่จริงการเลือดแล้วก็น้ำมันนั่นแหละเออสมมันกัดเด้
หนัง มันแหละ เอามือให้แล้วพอมาเคเวน
นั่นเด้
เอามาคือว่ามาเอา
กูเอิ้นมันมันบ่มาเอาเฮ้ย งาละ กูนั่งนี่นะ
เจ้าจะไปซื้อเดี๋ยวนี้จ้ะบ่เฮ้ย เจ้าขึ้นไปกับผู้ใด
คือมาอื่นเศร้าจังเลยไปซื้อ
เออคอยไปส่งลูกแล้วคอยก็ไปซื้อให้เลย
แล้วนั่นเนาะเขาจะเศร้า
อืม
เดี๋ยวจะไป
โอ้
เออนี่น้องเมย์ว่าสิไปแต่เช้าได้แหละ
บ่
เออจะไปเอานั่นมัน ไม่ได้สักเงินแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ไล่กันอันนี้จุดเมียนี้ ตัวเป็นเงินออกมาแล้วจังนั่นแล้ว เอาประตู
มื้ออื่นขึ้นไปซื้อได้นำได้ กูสิไปในมืออะไรไปซื้อได้นะ
อ่าเจ้ายังเรียกเจ้าก็ได้ดอกเอามาก่อนแล้วแล้วแล้ว
อืมซื้อได้แล้วก็ไปซื้อขอต่อไปซื้อหยังได้
เอาไปแล้ว
พอป๊อปนั่นบ่อยู่ทำบ่อยู่เลย สิหาไอ้แอร์มาต่อให้นักกินเนาะสบายเราเคยต่อเนาะ พอป๊อปเราเคยต่อบ่
ก็สิว่างอยู่ว่ะ
อ่ะพอป๊อปบ่อยู่บ่อยู่
ไอแอมึงหาสิว่าง
ว่างอยู่ดอกกูบอกแล้วแหละว่าเป็นอะไรเอาสิลงมาหาเด้อ
ลงมาหาซื่อๆได้เราแบบบ่มาให้ได้เฮาเด้
มากะยาแล้วจะเอารถไปซ่อนเอาแหละ เออ ไปไปไปต่อยเขาในใส่กินกาแฟดอกเนาะ โบแม่นได้โทรศัพท์ข่อยถ่ายอยู่ดิ
กูสาบได้ค่ะบอ กูสาบเอื้อยนะจ๊ะ
เอาคือเอาน้อยทะเกต
ยังเอาน้อย
น้ำมันนะเมื่อเท่านี้
โอ้ยมันก็บ่เท่านั้นแหละ
เมื่อเท่านี้ได้ชุมเจ้าน้ำนี่ มาติดตามกันเด้อว่าสิเป็นอะไรน้ำละแหล่นี่เขาจะเอาไปเฮ็ด มามาชุมเจ้าสิพามาเบิ่งว่าน้ำ
มามาต้องประเดี๋ยว
น้ำละแหล่ตัวเขาคั่นออกมาแต่ป้านเขาสิเฮ็ดอะไรมาเบิ่งนำกันเด้อ
นี่อันนี้เอาเอาโตโตโตบ่หั่นนี่
อันนี้น้ำเด้อชุมเจ้าน้ำสะอาดเฮาข้างไฟต้มเหี่ยมห้อยเลยมันฟดกำลังฟด
ประเดกให้มันนัว
เฮาสิใส่ปลาแดกก่อนชุมเจ้าเฮ็ดคือน้ำต้มนี่แม่นบ่พ่อเกด
เอ้ยก็คือเขาแกงเขาเนี่ย
เอออันนี้ปลาแดกเด้อชุมเจ้าเด้อ ต้มปลาแดกต้มน้ำร้อนแล้วก็ต้องปลาแดกใส่ เจ้าเคยเห็ดกินบ่เคยกินเฮาเคยกินแต่ยังก็คั่นส้มบ่
ก็คือ
ก็เอิ้นเอิ้นลาบบ่
อืม ก็
ก้อย
อืมมันก็คือกันกับก้อยแต่แต่เฮามาใส่น้ำซื่อๆ
อืมก็จะคล้ายคือกันจุเจ้าต่างแต่เฮามาใส่น้ำหลายๆสด
เพิ่นซอยเลยว่าผักบัวนี่
อืม
ซอยหลายใช่ป่ะทีน่ะ
เออ
อืมจุเจ้าทางข้างนี่ปิ้ง
จะได้
พอแล้วทีนี้
กระดูกกระดูกปลาเอามาเอ็น
เด้นี่แนวพริกนี่
เดี๋ยวเบิ่งสิพริกก่อน
นี่
ปลาเนี่ยเฮาแล่ออกแต่โตปลาซุมนี่แหละซุมเจ้ากระดูกเกล็ดบ่เห็นน้ำสด
พอแล้วบริต้มนะ
กระดูกมันเฮาเอามาปิ้งเจ้า ปิ้งกิน
ผักแพรวมัน
อันนี้หลังจากหม้อฟดแล้วเฮาก็สิถอกน้ำคั่นออกแต่ปลานี่ลงเลยซุมเจ้านี่ มันใกล้ๆมันใกล้ๆ
มันจะเป็นขาวๆแบบนี้
นี่ซุมเจ้ามันก็จะเป็นขุ่นๆขุ่นๆเดี๋ยวมาติดตามนำกันซุมเจ้าว่าสิเป็นจังได หลังจากเฮาต้ม เอาน้ำมานะคั่นปลาลงเหี่ยมห้อยแล้วเฮาก็ปรุงซุมเจ้า
เนี่ยใส่มะเขือ
ปรุงแล้วเฮาก็มาปรุงเลยได้ ปรุงหมักเผ็ดข้าวคั่วเฮ็ดคือก้อยหั้นแหละซุมเจ้าแต่ว่าปรุงใส่น้ำ เออหลังจากเฮาปรุงมายังเหี่ยมห้อยแล้วเฮาก็มาขะล่นขะล่นให้มันอุ่นว่าซั่นซะให้มันอุ่นเลยหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาปลานี่ลงโตนลง อืมขะล่นใส่กับน้ำแล้วเขาจึงเอิ้นว่าซอยสดบ่เออซอยสดพี่น้อง
ซอยสดบ่แม่นซอยจุได้ติ
ซอยสดเด้อนี่เด้อซอยสด ได้แล้วติเกต บ่เปื่อยแล้ว
ห่อนแท้ใด
อ๋อมันกระหมาดวันนั้นลงมันก็บักกะลายหนึ่ง แล้วซีเนี่ยมันกระหมาดแล้วบักกะลายหนึ่งซ้ำกันเลย
เยี่ยมมันเปื่อย
พอดีแหละ ก็เปื่อยดอก ถอกลงลงมึงอย่าขะลดมันถอกลงโอ้หวาแล้ว ก็ต้องขะลดอีกให้มันซึมเขาเอง
ก็เห็นยังเคยนะ
เอาเนื้อปลาลงเลยถึงจะ
เฮ้ย
ลายตากระดอกปัดมือไป
อ่าบ่ต้องขล้นมันอีนี่ให้มันซึมเขาเองมันสิเปื่อยมึงว่า
อ้าวก็ขยะเด้อ
นี่ซอยสดไปน้อง เออได้แล้ว แบบกึ่งกึ่งซุกกึ่งดิบมานะ
อืม
คล้ายๆคือกันกับขั้น จะเอาขั้นสมแล้วตอนนั้นมันผัดซุกแล้วเครื่องหนึงแล้วก็เอามาลงน้ำร้อนก็สิซุกอีกเครื่องหนึงเจ้า ก็สิป้าเม่นแบบนี้แหละ
ใส่ผัก
หลังจากเฮาปลาเมียน จักหน่อยหนึงแล้วเฮาก็สิมาใส่ผักหอมทุกเจ้า ผักหอมเฮาก็มีหอม
ซีมมันก็เด้อพี่น้องเอ้ย
หอมบัว จักหอมพี่สังในหอมป้อมเล็กน้อย
อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเอาซีมไหม
บอบอซิมแล้ว
ใส่ผักหอมมันก็หอมอีก ข้าวคั่วน้อยไปจัก จะน้อยจะน้อย เย็นอีกก่อน ใส่เลยบ่
ใส่แล้วแล้วเป็นพี่นะอือ
ผักหอมเลยมันมันหมาดกันเห็นบ่
อืมผักกะลิ
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยจังเจ้า
อ่า
ซอยสด แล้วแล้วหลังจากเฮาใส่หอมมันยังเหี่ยมห้อยแล้วเฮาก็สิป้าแม่นี่แหละ
แล้วตะกี้ที่เจ้าก็ไม่เคยเห็นกินอะไร
ถ้า ถ้าน้องนุ่งมาหลายคนแล้วจะกินพร้อมกันจุเจ้า
มันคือยาก
มาเด้อมากินน้ำแม่ทิพน้อยร้อยลีลาเด้อ
แต่คือซั่วคือหยังอะไรจ้ะ
ฝาก ฝากติดตามฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้นี่เด้อ
แอว อ่า แต่เราก็มา
มามาพี่น้อง มากินน้ำกันเด้
ตักถ้วยเดียวก็พอแล้ว
อกำลังตักแล้วนี่
ไปเมียนถ้วย
มามามากินน้ำตะข่อย ค่ากล้องข่อยมันก็บ่ดีแน่ข่อยซื้อราคาถูกๆถ้ามีโอกาสข่อยสิซื้อตัวดีๆจุมเจ้าเอ้ย สบายดีไหมทุกคน มามากินข้าวแรงจุมเจ้า อืมมามามานี่
เอาติ๊บข้าวอีกติ๊บหนึ่งได้หละ
อืม
ฮับยังวะ เบยชิมมึงดู
พักยังไง
จักกระปกพวกอยู่ในปากเนี่ย
ปิ้งปลาฮะ ปิ้ง
อืมในเหลืองมันเนี่ย
อืมมันบ่ได้แล้ว
จะเพราะว่า
มันไปใส่สู
นะ
เรื่องเหรอ
กลับกูแล้ว
กูแล้ว
กูเบิร์ดหรอ
อืม
เอาละฮะมุ้ยนกฮะ
กล้อง
เต็มกระปังกันเลยอุ้ย
ตะกี้มันเซ็นเซอร์ได้เหรอ
เน่าเต็มที่
มันเป็นอย่าง
อืม
จักมันเป็นหยังบ่ฮู้
มาอุ้มหักแม่ไปมือเดียวมือเลยไปจ้างมือ
ไม่แจ้งวะ
เน่าเบิด
ไหนไป
มามามา
เหรอ
ไปเลย
น้ำไม่เอา
เอ้า เขาก็จะเขาเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนค่ำมามากินข้าว
เมื่อยแล้ว
ข่อยน่ะกินกาแฟนมเบิดสองถุงมื้อนี้
เมื่ออื่นกัน
อืมอิ่มอยู่หาสิซีมเบิ่งข่อยก็บ่เคยกินอันนี้จักเทื่อ
มันแดดไป
พ่อพ่อก็เห็นกินอยู่
น้ำมันว่าน้ำนะ
ใส่บวกแน่แอน
ไปจง
อ้าวกูบ่ได้เคยกินจักเทื่อใด
ปะ
พ่อก็เห็นแต่กิน
ปากเขาออกก็ได้
จักแล้ว บ่ได้ค่อยกิน
น่าอุตาจากกันยังห่านพ่อบ่ชีวิตยัง
ปลามันจักเทื่อ
อ้าวก็อีห่อนะอีห่าจังหวะซอยชุดซอยชุดไงบ่คอใหญ่
ไม่ได้เอาแต่เสือจุบันคือเบนเห็ดกิน
อืมอีพ่อได้บ่คอใหญ่ทำนั้นแล้วโยซอยไว้แล้วเห็ด
อืม
ลูกหลานข่อยบ่เคยกินหรือว่าข่อยบ่จื้อ
อืม
บ่เจอ
เมื่อเรือไม่จะก้อยนะมันเป็นอะไรอย่างจอย
อันนี้ก็เห็นนี่พอแล้วเราก็เล่าแล้วหากินนี่
แบบนี้เห็นง่ายแบบนี้
ซอยสดซอยสดเออ
ง่าย คือกันทะเลกันสุ่มคือกัน
อืมง่าย
ใบกระโดนบอกเอามากินนะจ๊ะ
ต้มน้ำปลาแดกยังไงจิก้อยที่สบายปลาแดกหัวรส
รถเลยนะ
แม่นแล้วอ่ะอืม
ต้มน้ำกับต้มแม่นอะไรต้มน้ำปลาแดกเลย
อือสิบลงยังไงฮะ
นี่
เที่ยวกันแล้วกัน
อยู่บนไฟเกลือจ้ะ
ฮะ
อยู่บนไฟเกลือ
นี่หมดอะไรละ
อิ่มบ่เคยกินอันน่ะอิ่มคือขาวอยู่บ่
แบบอันนี้ได้จ้ะ พอน้ำทิพย์ได้จ้ะ
ไม่เอากูสิย่อแล้วกูหย่อนมาลง
อื ม
ตักเอาบ่จ้ะ จ้ะจ้ะ
หยุดถ่ายก่อนละกัน
โอ้คันมือแต่ว่า เสียเงินได้เบิดคักแล้ว
อืม
เสียเงินแล้ว
แล้วเมื่อนี้ไปซื้อหมังโมอยู่
คัน คันบ่แห้ง เป็นคันแห้งปอ
อย่าหลายเนาะ
มันเสียหาย
นักเป็นนักเลย
นักเรื่องในคันคอยเนาะมีอยู่ล้านหนึ่ง
ไปเสียเส้นน่ะ เบย
เอ้ย มันคันเบื้องนี้มันคันเบื้องนี้ได้
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ
ได้แล้วก็เสีย
ชิมเบิ่ง
มันจะสดน้ำ
อืมอยากสุ่มพวก
บ่พอใหญ่สำคาบ่ได้แล้วนะต้องใหญ่แห้งเลย
ได้เลือกได้เลือกแซ่บอยู่
ตอนหึงแหฮะ
แม่นปลาคอ
มันหมูป้อนภาวะอี
หลายหลายหัวหมอฮะ
จะได้จะลูก
เฮ้ย
กินกับยังละบัดนี้
อืมสุ่ม
เบิดแล้วลูกไก่
ปิ้งไก่กับเบิดเลย
เดี๋ยว จำน้ำมันเนี่ย
จำได้ไหมเนี่ย
อืม
อ๋อเห็นแล้ว
ตอนป้าเนี่ยนะ
อืม
กินลูกกิน
คือบินมาเรื่องทิพย์ไปมาดินน้ำเราก็ดินน้ำหมูลาวอ่ะ อืม
ฝากติดตามส่องฟิล์มน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อลุงปลาเอาอาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
คือบอกเออมันจอยมันกินข้าวแล้วมันจอยมันนอน
บ๊ายบาย